ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเรียนขออนุญาตนะครับ มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโร นะครับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโรถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ อีกรูปหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ ที่มีชื่อเสียงเป็นที่ทราบกันดีโดยทั่วไปของ จังหวัดสระแก้ว นะครับ ถึงแม้จะมีช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ที่ควบรวมไว้ในเรื่องราวต่างๆนะครับ อีกมากมาย นะครับ รวมถึงก็ยังเป็นพระเกจิคณาจารย์ที่ร่วมยุคร่วมสมัยกับพระเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียง นะครับ ในภาคตะวันออกอีกหลายรูปหลายท่านนะครับ เรื่องราวนะครับ เรื่องราวของหลวงปู่บุญเหลือ สังวโรนะครับ ที่ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้พลิกฟื้นชะตาชีวิตของผู้คน นะครับ ในตอนนี้ถือว่าเป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ต่อเนื่องเชื่อมโยงมาจากบทนำนะ บทนำเราก็ยังมีสองบท นะครับ ซึ่งเราได้กล่าวถึงประวัติของการจัดสร้างวัดโคกปี่ฆ้องนะครับ ดินแดนอาถรรพ์นะครับ ดินแดนที่มีความเกี่ยวข้องกับ โบราณสถานนะ หรือเมืองลับแลนะครับ หรือเรื่องราวที่มีความพิสดาร นะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนิทานปรัมปรานะครับ หรือเรื่องราว ที่เป็นนิทานพื้นบ้านที่บอกกล่าวเล่าถึงนะฮะ นะครับ ชุมชนโบราณ หรือเรื่องราวลี้ลับต่างๆ นานานะครับ เราได้เกริ่นนำไปแล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการก่อตั้งสร้างวัด นะครับ ตั้งแต่สมัยนะครับ หลวงปู่รอดพุทธสโรนะครับ อดีตเจ้าวาดองค์แรกนะครับ นะครับ ในวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวของประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับ เราก็จะหยิบยกขึ้นมาประกอบนะฮะ ขึ้นประกอบ โดยกล่าวกันว่านะฮะ หลวงปู่บุญเหลือท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ถือว่าเป็นสาย นะครับ พิธีกรรมนะครับ พิธีกรรมนะฮะ ในการ นะครับ เสริมสิริมงคลชะตาชีวิตต่อดวงชะตา ต่อวาสนาพาบารมีให้สูงส่ง นะครับ เรื่องราวต่างๆก็น่าจะพอทราบกันไปโดยประมาณนะครับ ที่มีการนำเสนออยู่ในกลุ่มนะฮะ อยู่ในกลุ่ม นะครับ ประวัตินะฮะประวัติก็ น่าจะนะฮะน่าจะ ทราบกันดีเพราะว่ามีการนำลงเสนอ นะครับหยิบยกขึ้นนำเสนอในหนังสือนิตยสารพระเครื่อง พุทธคุณนะครับก็สามารถไปสืบค้นหาได้นะครับ เรื่องราวนะฮะเรื่องราวที่เรานิยมเรียกกันว่าอัตโนชีวประวัติของหลวงปู่บุญเหลือนะครับ ก็กล่าวกันว่าท่านเกิดท่านมีนามเดิมนะฮะท่านมีนามเดิมว่าบุญเหลือนามสกุลคล้องจินดา เกิดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคมปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับตรงกับวันแรม สิบสามค่ำเดือนห้าปีชวดณบ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่ที่สี่บ้านลุงพู นะฮะบ้านลุงพูน นะครับ ตำบลโคกปีค้องอำเภอสระแก้วจังหวัดปราจีนบุรีซึ่งปัจจุบันก็คือจังหวัดสระแก้ว นะครับ ชีวิต เยาว์วัยเด็กก็เป็นเหมือนกับเด็กชนบทโดยทั่วไปนะครับการศึกษาเล่าเรียนก็อาศัยวัด นะครับก็อาศัยวัดที่อยู่ละแวกบ้านนะฮะเรียนจบก็ประมาณเอาว่าแค่ชั้นประถมปีที่สี่ นะครับเรียนมาแล้วก็มาช่วยทำงานช่วยทำนู่นทำนี่ตามวิถีชีวิตชนบทนะฮะ นะครับทำทางด้านเกษตรกรรมเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไก่นะครับ แล้วก็หาอยู่หากิน นะครับตามวิถีชนบทนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรแตกต่างแตกต่างไปจาก ชีวิตชนบทโดยทั่วไปนะครับเรื่องราวของท่านก็เดี๋ยวเราจะมาปฏิปต่อเรื่องราวให้ นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าวัดโคกปีค้องเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านใหม่กูชีวันนะครับหมู่ที่เก้า ตำบลโคกปีค้องอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วณปัจจุบันนี้ก็ถือว่า นะครับ การเดินทางโดยสะดวกนะครับ เอาภาพโดยรวมที่วันนี้เราจะมากล่าวถึงนะครับ กล่าวถึงนะครับเรื่องราวว่ากันเฉพาะพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพนะครับดังนั้นเรื่องราวเราก็ได้เกริ่นนำกันไปแล้วว่าเรื่องราวท่านอาภัพยังไงที่มายังไง นะครับในฐานะพระลูกวัดอ้าวโดยภาพรวมก่อนผมจะวันนี้จะคุยเรื่องการจัดสร้างวัตถุมงคล ครับรุ่นต่างๆนะครับ ที่เราสามารถสืบค้นหามาได้ นะครับสืบค้นหามาได้เอาเอาภาพรวมก่อนอาจจะไม่ครบจบครบทุกรุ่นนะฮะแต่ก็ถือว่าเราจะไล่เรียงเคียงลำดับในการจัดสร้างไปโดยนะครับโดยสังเขปหรือโดยระดับนะครับ หลวงปู่บุญเหลือสังวโรนะครับถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับมาตั้งแต่ นะครับ ช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบ กว่าขึ้นมานะครับ ผมลงพื้นที่ไปในช่วงระยะเวลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ถือว่าได้ยินชื่อเสียงหลวงปู่บุญเหลือไปแล้วนะครับ นะครับ เพราะว่าในการประกอบพิธีพุทธาภิเษก ปลุกเสกหรือการประกอบพิธีอันเป็นมงคลก็มักจะนิยมท่านไปนั่งปกปลุกเสกอยู่ด้วยเป็นประจำในเขตนะครับ ในเขตแถวจังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดสระแก้วนะครับ นะครับ ถ้าข้ามเขตจากนั้นมาก็คงจะไม่เป็นที่ทราบกันดี ก็ถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในท้องถิ่น นะครับ แต่นะฮะแต่บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายในสายจันทบุรีนะฮะสายเมืองจันทบุรี นะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ที่ เรียกท่านว่าหลวงตาจ่อยครับหลวงตาจ่อย นะฮะก็เนื่องมาจากองค์ท่านก็เป็น ร่างบรรทัดนะครับร่างบรรทัด นะครับร่างบรรทัด ดังนั้นสิ่งที่เราบอกแล้วว่าเราจะมาบอกกล่าวเล่าถึงและที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องก็คือการจัดสร้างวัตถุมงคลอันนะฮะเหรียญรุ่นแรกของท่านก็สร้างกันตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดในการจัดสร้างเป็นมายังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับ หลังจากที่มีการจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกแล้วก็มีหมู่คณะนะครับ ก็ไปการจัด ไปขอจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับ ก็เริ่มต้นอย่างเรียบง่าย นะครับก็พระพิมพ์ นะครับ พระคุณแผน เสน่ห์เครือเสาหลงนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อผง นะครับ แล้วก็เนื้อโลหะหล่อ เนื้อโลหะหล่อนะครับ ก็รายละเอียดในการจัดสร้างก็ของทีมงานเจริญพรก็จัดสร้าง ก็ทีมงานเดียวกับที่จัดสร้างของ หลวงปู่บุตรดาปัญญาทโลนะครับ วัดป่าใต้พัฒนาราม นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดในการจัดสร้างจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากล่าวกัน นะครับ ในการจัดสร้างพระคุณแผน นะครับ เสน่ห์เครือสาวหลงแล้วก็ยังมีการจัดสร้างควบคู่กันไปก็คือพยันนะพยันพยัน นะครับพยัน <coughs> พยันรอยมือรอยเท้านะครับ และพยันที่เป็นพระลูกเหมือนเป็นลูกเหมือนของท่านลูกเหมือนหน้าตรงครึ่งองค์เนี่ยนะฮะ นะจัดสร้างโดยเจ้าคณะอำเภอ เมืองสระแก้ว นะครับ ต่อไปก็เป็นนะเหรียญที่ถือว่าเป็นการเปิดตัวนะครับ ก็คือเหรียญราชสีห์เชิญธงนะครับ ก็เป็นเหรียญพิมพ์ นะครับเหรียญพิมพ์ มังกรคู่จักรพรรดิ นะฮะก็ถือว่า เขาเปิดจองก็หมดจบ นะครับ นะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาไล่เรียงเคียงลำดับถึงเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ถึงวันงานพิธีถึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ นะครับ เหรียญลำดับต่อไปในการจัดสร้างก็คือเหรียญเจ้าสัวสมปรารถนา นะครับก็เป็นเหรียญปั๊มรูปเสมา นะครับรูปเสมาคล้ายเหรียญเสมาแปดรอบเนี่ยนะฮะ นะครับเหรียญ นะครับเจ้าสัว สมปสมปรารถนานะครับจัดสร้างโดย นะครับคุณสมานอปกแดงหรือสมานเหล่าทองนะครับ นำพระเครื่องสาย เมืองระยองนะครับ นะครับก็จะมีรายละเอียดในการจัดสร้าง นะครับอันนี้เราก็ว่ากันที่ภาพรวมก่อน นะครับ เพราะว่าวัตถุประสงค์มงคลของท่านจัดสร้างไม่กี่รุ่น นะครับ แล้วก็ยังมีการจัดสร้างแทรกแซงเข้ามานะฮะถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะเป็นพระปิดตา พระปิดตาจัมโบ้เนื้อผง เอาไว้สร้างแจกนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะต้องหยิบยกขึ้นมา รายละเอียดมีไม่มาก นะครับเพราะว่าไม่มีการให้รายละเอียดผมก็ยังไม่ได้สืบค้นนะครับ นะครับพระพิมพ์นะพระพิมพ์พระเนื้อผงพิมพ์เกลียวเชือก นะครับพระเนื้อผงพิมพ์เกลียวเชือกบางท่านก็เรียกว่าหลังยันดวงเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะ พี่สมานเหล่าทองนะฮะหรือสมานอปกแดงเป็นผู้สร้างนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่นะครับเราพอสืบค้นได้ ก็ถือว่าเป็นของดีราคาถูก จัดสร้างออกมาไม่แพงก็สิบเก้าบาทหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับแล้วก็มีเรื่องเนื้อรุ่นเนื้อรุ่นอะไรกันต่างๆนะครับถูกจริตใจของคนไทย นะครับก็ยังพอหาได้อยู่ในเฟซอยู่ในกลุ่มนะฮะ นะครับ อ่า เหรียญปั๊มรูปจำปี นะทรงจำปีประยุกต์หน่อยนะครับประยุกต์หน่อยท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งวัตถุมงคลที่เป็นท้ายประจิมว่าวัยของท่านแหละ นะครับก็รุ่นประธานพรประธานทรัพย์ นะเหรียญท้าวเวสสุวรรณประธานทรัพย์นะครับ ก็พี่สมานเหล่าทองเป็นผู้สร้างนะครับ นะครับแล้วก็น่าจะมีขุนแผนรุ่นสองนะฮะขุนแผนพระเนื้อผง นะครับรุ่นสองที่สร้างโดยของคัมภีร์นิวนะครับ นะครับของคุณนายแดงนะครับคุณนายแดงคัมภีร์นิว นะครับหรือเอกคัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผมไม่มี รายละเอียดในการจัดสร้าง นะครับ เราก็คงจะต้องมาว่าแล้วก็รวมถึงการสอดแทรกรายละเอียดต่างๆรวมถึงการสอดแทรกประวัตินะประวัติที่พอจะ ให้ได้ทราบกันให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งองค์ที่เรียกกันว่าวัตถุมงคลจัดสร้างมีไม่เยอะไม่ถึงสิบรุ่น นะครับมีไม่ถึงสิบรุ่นในการจัดสร้างขึ้นมาในช่วงระยะเวลา นะครับที่ท่านเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับ แล้วก็จนถึงการมรณภาพในช่วงระยะเวลานี้ นะครับก็ถือว่า ท่านปล่อยปละละวันนะขันฝังขันไว้ก็ทิ้งเรื่องราวต่างๆไว้ให้ลูกศิษย์ได้เก็บเกี่ยวนะครับได้เก็บเกี่ยวได้ทำประวัติทำเรื่องราวไว้ให้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะครับ ดังนั้นการที่ท่านจะเป็นพระเกจิคณาจารย์ผู้อาภัพ นะครับเราก็ได้เกริ่นกันอยู่แล้วว่าท่านอยู่ในฐานะพระลูกวัด นะครับอยู่ใต้การปกครองคณะ สังฆาธิการสงฆ์นะครับมี ผู้ปกครองพอมีผู้ปกครองจะทำอะไรเนี่ยมันก็ลำบากไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสเอง นะครับพอทำนู่นทำนี่ก็โดนนะโดนสั่งห้าม ไม่ได้งี้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ไม่อนุญาต นะฮะมันก็ ว่ากันไปตาม กฎระเบียบนะฮะว่ากันไปตามกฎระเบียบ นะครับ หรือจะเป็นการกลั่นแกล้งกันไกลๆก็ได้นะฮะถ้าเราแต่ใครคิดทางด้านบวกหรือทางด้านลบ ก็จะเข้าใจความหมายนะครับถึงองค์ท่านว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะฮะเป็นอย่างนั้น นะครับอ่ะเราก็คงจะต้องขออนุญาตนะฮะขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยสาระที่เป็นประโยชน์อันใดก็ขอให้ได้ติดตามกัน นะครับขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับนะไปอย่างมีชั้นเชิงนะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ